มาที่หมู่บ้านช้างนะครับโรงเรียนอนุบาลช้างโขงมาแล้วไม่เห็นเด็กๆอนุบาลช้างโขง
อีเสียงกินไหม มาหล่อไอ้คนหล่อคือกินเสียงดังแต่คนหล่อ โอ้โหยาวมากใหญ่มากนะแม่พี
บ้าน เอฟ ซี ก็ตกใจว่า
โอ้ยนะครับโอ้ยอ่อยกูหัวอีกบาทนี่ มาขั้นอย่างงามนี่เนาะห่วงเดือน สวัสดีครับสวัสดีแม่พีทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมแล้วก็ลุงดำแล้วก็น้องปอนนะครับได้ไปตัด อ้อยมานะครับผมอ้อยสวนเสียดาวนะครับเพื่อจะเอาไว้เป็นออเดอร์ในวันอังคารนะครับ เพื่อเป็นรายได้ในการเรียนนะครับทั้งของผมแล้วก็ของน้องปอนแล้วก็ลุงดำจะได้เอาส่งให้ครอบครัวลุงดำด้วยนะครับแม่แม่พี่ครับ วันนี้เราก็ตัดมาหกสิบมัดนะครับหกสิบมัดครับผม เดี๋ยวผมจะเอาให้ แม่แป้งพอเราให้แม่แป้งชิมเร็วตอนนี้พี่เดือนก็ได้ชิมแล้วนะครับผม หนึ่งมัดนะครับ เอาให้แม่แป้งชิมหน่อยอ้อยสวนลูกชายตัวเองนะครับผม เอา โอ้โหยาวมากใหญ่มากนะแม่พี่
บ้าน เอฟ ซี ก็ตกใจว่าผม
โอ้ยนะครับเอาไปให้เจ้าของเขาด้วยมาถือไปให้เจ้าของเขาด้วย
ว่าใส่ว่าใส่ว่าเพื่อพัฒนาการอยากให้น้องจันเจ้า
ครับเป็นเจ้าเห็นละ
เหมือนพี่ดาว นะครับ
เห็นละ อ้อยพี่ดาววะเนี่ย
เข้าที่ดาว
อ้อยพี่ดาวนะ ครับ ต่อไปเป็นพี่ดาวโอ้โหยาวมากใหญ่มากครับแม่พี่
บอกว่าขอบคุณ
ผมลองชิมชิมดูแล้วนะครับหวานมากนะครับผม
ขอให้ทุกท่านนะครับหากสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นี่เราก็จะเอาไปให้
ดูแลตัว
เจ้าของสวนครับ
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาตลอดไปนะครับจ้า
โอ้เงาแห้ง
ขอบคุณนะครับที่นี่น้ำมนต์ของที่
เกือบหอดหลังคา
ขอบคุณแทนโรงเรียนอนุบาลช้างโขง
อ่ะอ้อยสวนเจ้าของเป็นไง
รับมาได้จ้ารับมาได้จ้า
อ้อยสวนเจ้าของเป็นไงอ้วน
โอ้แม่ดาวไม่ไหวแล้วนะครับเจอนกไปแล้วอึ่งอึ่งนกแล้วอีกที
ชิมมึง
อึ่งอึ่งนกแล้ว
คุณว่ามันจะอร่อยไหมนะครับอ้อยสวนน้องดาวเองนะครับ
นี่ไหน นู่นตาเหลาตาหลงสบายเนาะนอนเฮียงแม่เฉย
โอ้ย
อารับมาเด้อจ้า
โอ้ทางนั้นพ่อเลินก็ไลฟ์สด
โอ้สุดยอดเลยพลังยศของ
ไลฟ์สดนะครับผม
อ่า เอฟ ซี น้องดาวแล้วก็ เอฟ ซี โรงเรียนอนุบาลช้างโขงนะครับขอบคุณครับ
โอ้โหเสียงหักก็กรอบเหมือนเดิมน้องดาว
ให้ดาวหนึ่งร้อยคะแนนใครจะตามช้ามาจ้า
ดูนะครับ อ้อยสวนตัวเองจะอร่อยเหมือนอ้อยนี่ไหมนะครับ โอ้โห
จากป้าวิไลนะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็กๆอนุบาลช้างโขงมงคลห้าร้อยคะแนนจ้า
กินเหลือค่ายซ่านอ่อยนะครับสไตล์ของดาว
จากคุณภาษานะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็กอนุบาลช้างโขงสองร้อยคะแนนจ้า
เสียงหักไง
จากคุณสลารัศมีนะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็กอนุบาลช้างโขงห้าร้อยคะแนนจ้า
โอ้ยเป็นตาแสบเนาะดาวเอ้ยเบื้องหักปึกปักปึกปักเลยนะครับผม
จากคุณนิรมนนะครับเป็นผลกำลังใจให้กับเด็กอนุบาลช้างโขงมงคลหนึ่งร้อยคะแนนจ้า
ทางนั้นพ่อเลินก็เปิด
จากคุณกัญญานะครับ เป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็กอนุบาลช้างโขงห้าร้อยคะแนนจ้า
โรงเรียนนะครับผมวันอาทิตย์นะครับผม
จากพี่เก๋นะครับกรณิกานะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็กอนุบาลช้างโขงหนึ่งร้อยคะแนนจ้า จากคุณดวงเดือนนะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็กอนุบาลช้างโขงหนึ่งร้อยคะแนนจ้า
น้องดาวไม่สนครับน้องดาวจะกิน <laughs> ดู
จากพี่ปิงนะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับเด็กอนุบาลช้างโขงมงคลหนึ่งร้อยคะแนนจ้า
เสียงหักอ่อยไหมครับแม่พี่ครับ
ขอบคุณทุกคะแนนของทุกท่านทุกคนเด้อที่รักษาโรงเรียนนี้ไปด้วยกัน
หักแบบ เสียงแบบโอ้โหสุดยอดมากเนาะ
นะครับ โอ้
แท้ไปแท้
ลืมลืมลืมไปเมื่อกี้ของคุณดวงเดือนนะครับให้ถวายไว้ไว้ถวายกล้วยนะครับหนึ่งร้อยคะแนน
แท้ไปแท้เบิ่งครับโอ้โห
นะครับ รักษาโรงเรียนนี้ไว้ของของ เอ ซีไม่ไม่
โอ้ยนะครับ
ไปไหนเนาะ
มันเสียงหัก
อนาคตสักวันหนึ่งนะครับเราแน่นอนนะครับเผื่อเอ
ดี
ซี บอกว่าอยากพาลูกพาหลานครอบครัว มาที่หมู่บ้านช้างนะครับโรงเรียนอนุบาลช้างโขงมาแล้วไม่เห็นเด็กอนุบาลช้างโขง
อีเสียงกินไหม มาหล่อไอ้คนหล่อคือกินเสียงดังแต่คนหล่อ
มันก็มันดูมันมีแต่บ้านดาวมีแต่น้องดาวมีแต่น้องจันเจ้ามีแต่พี่เดือน แต่น้องแต่นะครับ ถ้า เอฟ ซี รักษาเรียนนี้ไว้จะได้เห็นนะครับน้องช้างทุกเชือกนะครับ เห็นโรงเรียนที่เราที่ช่วยพัฒนาที่คอย
เอ้ยไปคือจีหวานเนาะอ้วนเนาะ
ที่คอย นะครับ
โอ้ยครับ ดูไปยิ้มไปนะครับผม ตอนนี้ก็จะถวายกล้วยนะครับแม่แม่ครับ
เราต้นที่ ที่เลี้ยงมาตั้งแต่
เออโจะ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 ฮ่า
เปิดลูกตั้งแต่ นะครับ
เฮ้ยแสบเนาะ
คุณดวงเดือนนะครับตั้งจิตอธิษฐานเด้อ
เฮ้ยแสบเนาะอ้วนเนาะเอ้ยเนาะเราไปดูแม่แป้งโอ้เขาไม่แป้งมืดแล้ว มัดหนึ่งมืดแล้วเขาไม่แป้งน้องแกนเจ้าแย่งไม่แป้งกินบ่นี่ ฉันเจ้าแย่งไม่แป้งกินบ่เพื่อเบิดเร็วเถอะ โอ้ยคือสีหวานเนาะ นี่นะครับเราก็ไปขนตัดมากับลุงดำกับน้องปอนนะครับไว้เป็นออเดอร์วันอังคารของเรานะครับผมเปลี่ยนจากข้าวโพดบ้างนะครับแม่พีครับ หรืออาจจะมีข้าวโพดอีกก็ ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะครับวันอังคารนะ <laughs> เบิ่ง เฮ้ยกินอ้อยเอ้ยกินอ้อยเอ้ยเจ้ากินอ้อยเอ้ย
หวาน
เจ้ากินอ้อยบอ
อย่างพี่ฟ้าก็มี
เฮ้ยแม่แป้งจะหมดแล้วน้องดาวก็จะหมดแล้วนะครับแสดงว่าอ้อยไร่เสือดาวเนี่ยอร่อยมากๆนะครับผม กินอ้อยยังไงกินยังสั่น
พ่อแม่ควาน
ไม่มีคนแกะให้กินเด้
ไปทำบุญเป็นตัวแทนของแม่ซีเราเห็นแล้วนะครับ อ่าแม่แม่ที่เป็น
โอ้โห เบิ่งคนกินอ้อยโอ้ยนะครับ
ตัวแทนของ เอ ซีทำบุญมาแล้วเราคือปลาบปลื้มนะปลื้มใจ
อ้อยอ้อยอ้อยน้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นกัดเออเพิ่นกัดกินน้ำเพิ่นเนี่ยครับ เพิ่นกัดอ่า เพิ่นเขี่ยวไปได้เพิ่นกัดกินน้ำเอานะครับแม่พี่ครับดูดเอานะครับ น้องจันเจ้านะครับ ฮึฮึฮึเอ้ย สาวน้อยจอมแก่นของเรา พี่ดาวกินยังไม่หมดนู่นหักเอาหักเอานะครับพี่ดาวนะครับ ตอนนี้เราก็อ้อยลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะให้พี่เดือนชิมอีกนะครับ ชิมแล้วนะครับชิมก่อนหมูแล้วมัดนึงจะกินอีกนะครับ เดี๋ยวให้พี่ปอนเอาให้นะครับผม
เดือนเดือน ดัง
ให้นะครับ
ที่เดินดึงอ่ะ
ใช่สุดหล่อของเรา ในนี่ดูครับ โหอ้อยแบบลำใหญ่มากครับแม่ปีทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับโอ้ เดือนทำลาย โอ้โหขั้นขั้นโอ้ยอ้อยกูหัวอีกบาทนี่ มาขั้นอย่างงามนี่เนาะว่องเดือน ที่กินให้ที่เล่นด้วยนี่ เออเดือน โอ้ยมีแห้งหลาย คือสิมีแห้งหลายเนาะเดือนเอ้ย กินได้แล้วกินได้แล้ว โอ้โห โอ้ย กินช้าเหมือนเดิมนะครับพี่เดือนนะครับ ตอกแตกหานั่นหานี่ไม่ได้กินยักเทียนะครับพี่เดือนสู่น้องดาวไม่ได้นะครับ น้องดาวกินอย่างเดียวครับ โอ้โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งบอกว่าสู่น้องดาวไม่ได้เครียดบ่แล้วนี่ พี่เดือนก็รอคือเก่าล่ะ กินใบก่อนนะส่วนน้องดาวจะกินกินลำมันก่อนนะแต่ส่วนพี่เดือนนี้จะกินใบก่อนนะ แต่ละเชือกกินไม่เหมือนกันนะครับแม่ พี่เดือนชอบกินใบก่อน ดูเขาจะเด็ดใบกินก่อนนะครับ <laughs> มีความสุขหลายนะครับ กินหม่องส่วงใบมันก่อนนะครับพี่เดือนครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย